เรือนไมล์ vigo นะครับ ปี 0506 ตัวแรกเลยนะครับ ก็อันนี้เปลี่ยนหลอดไฟนะครับ ให้เป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้าหมดเลยนะครับ ได้กิโล 128 490 128 490 นะครับ แล้วก็อันนี้สามารถหลีได้นะครับ มันจะมีปุ่มหลีอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็หลี step 1นะครับ step 2 step 3ก็ได้ประมาณนี้นะครับ3ระดับ 1 2 3ได้3ระดับนะครับ แต่มันปรับได้แล้วก็พอกลางคืนนะครับ กลางคืนเราเปิดไฟกลางคืน นี่นะครับ จะมีไฟตรงนี้นะ นี่ติดอยู่นะครับนี่กลางวันปิดไฟหน้านะ กลางคืนเปิดไฟหน้า นะครับ จะมีตัวนี้คอยบอก สีฟ้าก็ติดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สามารถหลีได้นะครับถ้ากลางคืนมันเข้าตาเราเนี่ยเราก็หลี นะครับเราก็หมุนวอลลุ่มนี้นะครับหมุนปรับแสงเอา1 2 3นี่นะครับสามารถ หลีแสงได้นะครับอันนี้ก็ พอดีในมือถือมันถ่ายกล้องมันถ่ายมันปรับแสงนะครับจริงๆแล้วมืดมากเลยนะแทบจะไม่เห็นละ อันนี้สว่างสุดนะครับ ก็มีเข็ม เทสหน่อย วัดรอบโอเค ความเร็ววัดรอบ 4,000 ความเร็ว200โอเคนะครับเข็มน้ำมันเข็มความร้อน ก็จำลองขึ้นมานะครับอาศัยปิดเปิดเอา ถ้าปิดนะอันนี้ปิดนะครับ ปิดเข็มลงนะครับปิดเข็มลงเปิด เข็มก็ขึ้นนะครับ อันนี้จำลองสัญญาณขึ้นมานะครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อย ไมวีโก้ ทำไฟใหม่นะครับ